เน็ตหลุด
ทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเป็นเหมือนเดิม อย่าคิดว่าชีวิตเราหายไปไหน ชีวิตเราก็ยังอยู่กับเรา
ใช่
ที่มันทำหายไป รักไม่นอนเสียดายไปจนได้
นี่นี่เสียงเน็กนี่ ใช่ไหมเสียงเน็กร้องใช่ไหม
ชีวิต ที่มันยังต้อง
สิงห์กับชาลีไง
โอ้โหเปิดเพลงโดนด้วย
มา ชีวิตยังมีคุณค่า
กว่านี้
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วนะทุกคนว่าเลือกเกิดได้เออเลือกเกิดไม่ได้แต่สามารถเลือกเดินทางชีวิตตัวเองได้นะครับ
ความรักทางลง เรา
เราเหมือนคน
เหมือนครึ่งหนึ่ง
ไม่เบลอร์ค่ะแน็กเป็นบุคคลสาธารณะนะคะไม่เบลอร์ค่ะแน็กเป็นดาราค่ะแน็กเป็นคนในสื่อเบลอร์ไม่ได้ค่ะแน็กไม่ใช่อาชญากรค่ะ
ชีวิตนี้ หล่นหาย แบ่งชีวิตให้เขาแล้วเขาก็พามันจากไป ไม่มีทางจะทำใจ ได้เลย ไม่เคยหันมองดูตัว มัวเสียดายวันเวลา ฝันว่าอาจจะคืนมาเหมือนเคย จะรู้ว่ารักเธอ มันไม่ไกลไม่ห่างเลยแค่เพียงกลับมาสนใจ ตัวเอง ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป ออกไปนอนเสียดายไม่ ใจ ก็เท่านั้น อีกหนึ่งชีวิต ที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้
จบ
พอละ
พอแล้วเดี๋ยวจะซึ้งน้ำตาร่วงกัน
กลายเป็นว่า พี่ดากลายเป็นว่าฟ้าหลังฝนนี้ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดแล้วนะ ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดแล้วตอนนี้
อืม
ฟ้าหลังฝนไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดแล้วตอนนี้สำหรับตั้ม
ข่าวเดจีเขาอาจจะภูมิใจก็ได้ค่ะ
เขาน่าจะเฮกันแล้วมั้ง
ลูกเห็บตกที่ไหนคะที่บ้านน่ะเหรอพายุเข้าเหรอ ฝนตกเหรอเฮีย เฮียปิดมุ้งเปิดมุ้งด้วยดิ
พายุฤดูร้อนเริ่มเข้าแล้วพี่ดาเมื่อวานภูเก็ตก็ตกทั้งลมทั้งฝน
ร้อน ฟ้าหลังฝน ลูกเห็บเปิดเปิดก็กว้างเฮียหนูร้อน บ้านนั้นเสียงน้ำดังมากเฮียไม่ต้องกลัว ฝนตกทั่วถึง สนุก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  นะคะ ให้ทุกคนสนุกสนุก
ขอสักเพลงได้ไหมพี่ดา
หา หา
ขอสักเพลงได้ไหมพี่ดา
เพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ
มันฮึกเหิมมากเลยวันเนี้ย
เพลงอะไรน้องอ้อย
หนักแผ่นดินพี่ดา
เอาเลยเหรอ
ได้ไหม
แป๊บหนึ่งค่ะ
หาก่อนค่ะพี่ดาวหาก่อน
ขอบ
เดี๋ยวหนูเปิดให้ค่ะ
อ๋อเตรียมไว้ด้วย
เอ่อเพื่อนๆที่สั่งผลไม้ไว้นะคะส่งพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าขนส่งขอไม่ให้ส่งเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ่ะเพื่อนๆซอยเท้าตาม เอ้าซอยเท้าตาม ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ตักผม ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ระวัง ระวัง
หนักแผ่นดิน
หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน
หนักแผ่นดิน ใช้ชื่อไทย
ให้สับสนวุ่นวาย และกันเอง ชนชาติอื่น ชาติเดียวกันเขายืนคมเห เจือจานก่อประหารกันเอง ดังญาติของมัน นักแผ่นดิน นักแผ่นดิน
แผ่นดิน
คนเช่นนี
คนฉันนี้
เป็นคนหนักแผ่นดิน
รักแผ่นดิน
ได้ขายตนขายชาติ ได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู พลังไทยให้สลายทางสู้ ศัตรูโจมสู่เสียที่มัน คิดร้ายราวี ประเพณีของไทยไม่ต้องการ
ไม่ต้อง
อคติเชื่อลัทธิอันธพาล
คิด สะพาน
เมืองเรา
โยกหน่อยพี่ดาโยกหน่อย
หนักแผ่นดิน
ปุกกี้อ่า
หนักแผ่นดิน
ดิน
คนเช่นนี
คน้เช่นนี้
เป็นคนหนักแผ่นดิน
แผ่นดิน นะแผ่นดิน
เพลงไม่ผิด เราฟังเพลงเพลงมันเพราะ
ใช่เพลงมันเพราะอะฟังแล้วรู้สึกรักชาติรักแผ่นดินเกิด
โอ้แต่ว่าเนื้อเนื้อหาเพลงนี้ดีมากเลยนะคะตรงมากเลยอะตรงเป๊ะเลย
เข้าทุกยุคทุกสมัย
เผื่อใครจะได้คิดได้ไง
แล้วมันมีคนแบบนี้ในประเทศไทยจริงๆนะคะ
อุ้ยมีจริง
จริง
ไม่รู้จะช่วยได้
ชื่นชมเชิดชูชาติอื่น
แล้วมาถึงจุดนี้ได้ไง
ปฏิวัติอะไร เออ นี่มันเพลงปลุกใจให้รักประเทศไทยหรือรักพื้นแผ่นดินเกิดปฏิวงปฏิวัติอะไรบ้าบอ
มันไม่ใช่เพลงปฏิวัตินะคะ
เออแค่นี้ยังแยกแยะไม่ได้เลย
คือเราไม่ได้หนักเสียแผ่นดินเลยคะเราไม่ต้องใช้คำว่า
อืม
อืม อันนี้คือหนักแผ่นดินเขาเปรียบเทียบคนนะคะ ถ้าไม่รักคนไทย
ใช่
ใช่
กันเองไปช่วยคนต่างชาติมาทำลายคนไทยกันเองอะค่ะ
ใช่เนื้อหาดีมากเพลงเนี้ย
นะคะ
ไม่รู้เป็นใครไงขอโทษด้วยนะคะ เสียงก็เป็นแบบนี้เองนะคะไม่ได้มีอะไรกันแค่ชี้แจงเพราะว่ามันพิมพ์คำว่าปฏิวัติเนี้ยมันไม่มันมันแรงเป็นคำที่ไม่เหมาะสมอะค่ะ
มีคนนึงอะค่ะเขาใส่โลโก้รักชาติศาสตร์กษัตริย์อะค่ะ รู้ไหมคะโลโก้ที่เขาใส่อะบ่งบอกอะไรนะคะ
เนาะ อืม
ในหลวงของเราอะรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบอะค่ะ ไม่เคยยินยอมให้คนต่างชาติมารังแกคนไทย ไม่เคยยกแผ่นดินให้ต่างชาติ ดำรงทำนุบำรุงศาสนาทุกศาสนาในประเทศไทย ไม่น่าเชื่อนะคะ พี่ไม่กลัวการเปิดโปงขบวนการนี้นะคะ
ถ้าเพื่อนคนไหนฟังไม่ชัดลองเข้าไปดูเนื้อหาได้ค่ะเนื้อหาความหมายดีมากค่ะลึกซึ้งกินใจค่ะ จริงเสียยิ่งกว่าจริงอีกค่ะ ไทยเรามีเอกราชไม่เป็นเมืองขึ้นใคร
พี่สามารถ ฟังดีๆนะคะ พี่สามารถจดทะเบียนหย่าสามีได้ ถ้าต่อสู้กับคนกลุ่มนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่รักสามีนะคะ ถ้าเฮียพูดคำเดียวว่าไม่ให้ยุ่งอะค่ะ ฉะนั้นเป็นแค่รูมเมทกันละกัน อุ๊ยเฮียบอกว่าอย่าเล่นใหญ่
กำลังจะบอกว่าเฮียบอกสะกิดแล้วล่ะ จะบอกว่าเฮียสะกิดแล้วค่ะ
เงียบไปว่าสนับสนุนสู้ตายที่รัก
บอกเขียบอกบอกพี่ดาไม่เดียวดายหรอก
นั่งอยู่ตรงนี้
บางครั้งหนูก็ได้ยินเสียงเฮียนะพี่ดาเหมือนพร้อมบวกตลอดเหมือนกันนะ
ต้องสะกิดไว้อย่าเพิ่งด่า
ความจริงแล้วรัดบอสตัวจริงเป็นเฮียใช่ไหมไม่ใช่พี่ดา
เดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูก
รัดบอสคือเฮียค่ะ คลิปมาแล้วนะคะ หน้าช่องพิดาค่ะ กดตรงรูป ด้านบนได้เลยนะคะ เข้าไปเมนได้เลย เมนน่ารักน่ารักนะคะ ไปโชว์ skill ได้เลยค่ะ
เป็นตัวเป็นตนรวมเป็นคนขึ้นมาได้ จะโตจะตายไม่แน่นอน จะเป็นจะตั้งข้างข้าง
ใครอยากได้เพลงอะไรพิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวพี่ดีเจนิดาเปิดให้นะครับ
แล้วแต่
วันนี้เป็นวันเปิดเพลงกันนะครับ
เดียวเธอก็ยืนเคียงข้าง จดจำไม่จางยังซึ้ง
มึงเจอกูแน่
ใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด ฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด ฉันทำได้เพื่อเธอ ของใครใครก็หวง หวงเธอดังดวงใจ ขอเธอไม่ต้องหวั่นไหว หลับเถิดหลับให้สบาย สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่ต้องเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่ต้องเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอประเทศไทย
ไปดูคลิปหน้าห้องพิดานะคะใครยังไม่รู้ข่าวใครอยากจะฟังแบบฟินๆนะคะกรุณาพิมพ์อย่างสร้างสรรค์และเบาๆด้วย ขอในเชิงบวกละตลกขบขันกับเรื่องนี้ เราไม่ได้ไปก่อม็อบ หน้าช่องพิดาเลย โตทันกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปดูค่ะ คลิปอยู่หน้าช่องพิดานะคะ
ไว้ให้บังพบกับความสุขสงบขอบคุณมาก กามินฟ้องผมนะเยอะล้านมาก
<laughs> ไม่ลง
ขอแววตาทุกคนเปี่ยมสุขล้นพระคุณสุขสันต์ ยิ้มแย้มเข้าใจกัน
โอ้โหพี่ดาหนูยังไม่เกิด
คนไทยมันต้องเป็นอย่างนี้สิ
หนูยังไม่เกิดเลยพี่ดา
ใส่ทุก ด้วยรักและแรงศรัทธา
ปรารถนาในสิ่งเดียวกัน
ความคลั่งหายไปโลกสดใสคืนมาอีกครา ฟ้าหลังฝนงามตาความมืดโรยรามาลายหายไป มีแต่ความเข้าใจ ไอรักไม่ตรีต่อกันผ่านมานั้นลืมมันลงไป ร้องเธอร้องเพลงกัน ประสานรอยรักในใจ ลบรอยร้าวภายใน รัก ร้องเธอร้องเพลงกัน
จับมือกันไว้ดีกว่า หัน หน้ามาเข้าใจกัน
ต่างคนเราทุกคน
ขอบคุณค่ะคุณฟอร์จูน
มาควรตามพึ่งกัน มีไมตรีสัมพันธ์ต่อกันสดใส จงมารวมพลังร่วมสร้างสรรค์จรรโลงฤทัย จับมือกันเดินก้าวไป
จุดหมายอนาคตเรา ร้องเถิดร้องเพลงกัน ผสานรอยรักในใจ ลบรอยร้าวภายใน เรา ร้องเถิดร้องเพลงกัน จับมือกันไว้ดีกว่า หันหน้ามาเข้า
หมายถึงพวกเราในห้องนะ หมายถึงในห้องเรา อย่าไป เครียดมาก อย่าไปทุกข์มาก เราจะไปมีผลทุกข์เพราะผู้หญิงเกาหลีคนหนึ่งทำไม แต่เราอาจจะสลดใจบ้างกับการกระทำของคนไทยด้วยกัน ที่ให้การสนับสนุนผู้หญิงคนนี้ มาทำร้ายทำลายคนไทยด้วยกันเอง อย่าไปทุกข์ค่ะ อย่าไปยอง มึงเจอกู มีออฟบางนาด้วยหรอ มีพยาด้วยหรือเปล่าแจ็คติก ขอบคุณค่ะ เจ๊ออฟบางนาก็ไม่แผ่วนะ พี่ไม่รู้ ไม่เคยฟัง
ออฟไม่ได้มีประเด็นกับ
รวยไม่รวยรวยไม่รวย
นวัดค่ะแต่ว่าออฟอะเขาเคยมาพูดเรื่องการพวก กามินอยู่พักหนึ่งก็พูดแรงเหมือนกันนั่นแหละถ้าโดนก็ไม่แปลก จะไปทางคล้ายๆลีลีน่านั่นแหละ
หนูตกไปยังไงเนี่ยงงสงสัยไปดูนานเกิน ไปดูคลิป อ่ากลับมาใหม่แล้ว
กลุ่มนี้เขากลุ่มวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วใช่ใช่พูดแรงอยู่แต่มันเป็น เชิงวิพากษ์วิจารณ์อะดูแล้วก็เหมือนอย่างที่ คุณนวัดพูดแหละไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก เราพูดอย่างที่พี่ดาพูดอะค่ะมันไม่ได้กลัวหรือว่าอะไรหรอก
เขาก็ไม่ด่านะไม่ได้ใช้คำหยาบนะเคยฟังเขาอยู่นะ
แค่มันสะเทือนใจกับคนไทยด้วยกันนี่แหละไม่คิดว่าจะทำกันขนาดนี้ไอ้เรื่องของทนายทนายอะไรอย่างเงี้ยคือ
จริง
ไม่อะไรหรอกเขาทำตามหน้าที่อยู่แล้วใครจ้างเขาก็ทำงานตามปกติแต่ไอ้พวกกลุ่มที่ว่าสนับสนุน
เนาะ
เฮ้ยแต่น้องอ้อย
คอยดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละ
มีทนายหลายคนเขาไม่รับนะคะ แล้วเขาไม่ยอมรับด้วยค่ะ
จริงจริงมีคนไม่รับ
จริง
ใช่ใช่ค่ะมันก็เป็นมันก็เป็นทนายบางบางจำพวกอะเราไม่ไปก้าวล่วงเขาดีกว่าพี่แต่เราคิดว่าอย่างอย่าไปคิดว่าแบบอุ้ยทนายเก่งเลยไม่ใช่ เราหนูก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องทนายอย่างนี้แหละแต่หนูไม่ขอพูดดีกว่า ก็เดี๋ยวข้างหน้ามันก็มีจะมีบทพิสูจน์ให้เราได้เห็นอยู่แล้วแหละ
ความจริงไงน้องอ้อย
คนเขาระดับนี้ระดับ
เราต้องว่ากันที่ความจริงแล้ว หลักฐานน่ะ เวลาเราไปอยู่ตรงนั้น
พูดตรงๆเลยนะประเด็นเนี้ยประเด็นเนี้ยที่บอกตรงนะ ช็อต feel ไหมก็นิดนึงแหละก็ไม่คิดว่า
นิด
สะเทือนใจไม่สะเทือนใจเกี่ยวกับเรื่องกามินหรือฟ้องร้องเลย
เอางี้ว่าถ้าเขาฟ้องเขาฟ้องแบบสองสามคดีเนาะฟ้องแบบคดีสองคดีเป็นการแบบเขาเรียกกันนะ เป็นคดีตัวอย่างอะค่ะ
มันสะเทือนใจไอ้
อันนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ฟ้องสิบกว่าคดีเป็นสิบคดีอะค่ะ
คนไทยด้วยกันนี่แหละเหมือนที่พี่ดาบอกกันแหละ
อันนี้พี่มีความรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว เข้าใจไหมคะ เราเคยเจอ
มันฟ้องมีนัยยะพี่ดา
อืมเราเคยเจอหลายๆงานเขาจะบอกว่าฟ้องเป็นคดีตัวอย่างฟ้องเตือน
ใช่ใช่เหมือนคน
แต่ลักษณะนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ
ไม่หรอก เหมือนคุณสติ๊กบอกแหละบางคนพูดแรงกว่าอีกแต่ไม่หยิบยกมานะเขาเลือกไง เขาเลือกเคสที่ว่าอืมมีตังค์ประมาณนั้น
เขาเลือกเป้าที่มีจ่ายด้วยนะคะ
ใช่ใช่ เฮ้ย กรรมใครกรรมมันขึ้นสุดลงสุดไม่เกินจริง ตามดวงชะตา
แล้วแล้วเขาเขาเลือกเป้ามีจ่ายแต่ไม่คิดว่าเป้าที่มีจ่ายจะยิง
คุณอารอนคุณทีมและรับผิดชอบตัวเองนะคะพี่ไม่มองตรงนั้นหรอกค่ะเพราะมันไม่รู้ผลสรุปคุณทีมรับผิดชอบตัวเองนะคะ
จะจะจัดการเขากลับบ้างเหรอครับ
พี่ไม่ได้ชี้นำคุณไปสู่แบบนั้นนะคะ คุณพิมพ์รับผิดชอบตัวเองด้วย
หน้าโจทย์จริงเลย เออ พี่ดาเอ่อตอบคอมเมนต์คนนี้นะคะ
สู้ได้พี่ดูแล้ว พี่ดูแล้วสู้ได้ค่ะถ้าลักษณะที่บอสพูดมาเกริ่นๆเนื้อเรื่อง
ถ้าโจทย์ ถ้าโจทย์ทิ้งคดีมีความผิดไหมคะถ้าโจทย์ทิ้งคดีอะค่ะ
คดีอาญาทนายทนายเขารับไอ้นี่นี่คะ ทนายเขาเขาแต่งตั้งทนายค่ะ
ยังไงทนายต้องรับผิดชอบไปใช่ไหมคะสมมติถ้าโจทย์ทิ้งอะค่ะ
ใช่ทนายต้องตามค่ะถ้าตามหนึ่งสองสามไม่ได้คดีมันจะถูกยก พอถูกยกเมื่อไหร่ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับจำเลยเขาก็ฟ้องกลับไงคะ
อืม อ๋อ
เขาชนะหลายคดีด้วยค่ะบอสอะค่ะ นางงามฟ้องก็บ่อยค่ะไม่มาพี่ก็ด่าค่ะ
คนระดับนี้เขาจะทำอะไรเขา เขาต้องป้องกันตัวอยู่แล้ว จริงถ้าล่ามสารนี้ตึงเลย
ตัวคุณณวัฒน์เองอ่ะเขานำสืบมันเลยค่ะจะบอกให้ตัวคุณณวัฒน์เองเขามีสมองค่ะ
เป๊ะเลยนะ ผมเหมือนพี่ดาพูดเลยอะต้องใช้ล่ามสารนะ
เวลาเขาเขานำสืบเองอะมันเลยค่ะ คุณลีน่าเนี่ยจังจันจานี่เขาเป็นทนายโดยเองได้เลยค่ะ
ใช่แปลกมากเลยปกติเขาจะออกมากระโตกกระตากหรือมาพูดอันนี้เขาเงียบมากเลยนะ ไม่พูดถึงด้วย
ศาลชั้นต้น อ่าถ้าแพ้ในศาลหรือยกในศาลชั้นต้นเขาไม่ต้องรออุทธรณ์นะคะ เขาฟ้องกลับได้ทันทีนะคะ
เขาบอกว่ายุ่งอยู่ <laughs> ถ้าสไตล์แม่ลีน่าน่ะถ้าเกิดเขามั่นใจนะ
เนาะอย่างน้อย
ใจนะเขาจะไม่พูดอะไรเลยสไตล์เขาอะ
บอสจะพูดตอนงานในนี่แหละจริงๆหมายถึงบอสนานแล้ว
วันนี้ถ้าเขารวมกันด้วยนะ
แปลว่า เขามาวันที่หนึ่งถึงอะไรเนี่ยค่ะเขาคงมาเซ็นเพิ่มอีกอีกกี่คนไม่รู้ไงคะ
อ๋อที่เขามาเชียงใหม่นั่นเหรอพี่ดา
ทำไมเนาะเชื่อได้ง่าย
ที่เขามาเชียงใหม่นั่นเหรอพี่ดา หนูว่าตอนที่เขามาเชียงใหม่น่าจะมาเกี่ยวเรื่อง